คนเริ่มแบนมดดำคชาภาเพราะคำนี้คำเดียวแท้ๆ เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่น่าจับตามองในตอนนี้นำเสนอข่าวโซโล่เดี่ยวครั้งแรกของไอดอลสาวสัญชาติไทยลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลิซ่าลลิสามโนบาลกับเพลงไตเติ้ลลลิสาที่ได้รับคำชื่นชมอย่างมากมายซึ่งมีบางช่วงบางตอนในการนำเสนอข่าวมดดำกล่าวว่าเราไม่เห็นซุปเปอร์สตาร์ที่ไปไกลขนาดนี้ตอนนั้นก็มีแบมแบมนิชคุณแต่ก็ไม่ไปขนาดนี้อันนี้คือระดับโลกด้วยคำพูดดังกล่าวของพิธีกรดังกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์โดยหลายคนมองว่าที่มดดำจะชื่นชมลิซ่านั้นไม่ผิดแต่ก็ไม่ควรไปหยิบยกศิลปินคนอื่นมาโยงเกี่ยวข้องเหมือนดูเป็นการไม่ให้เกียรติอยากอวยอะไรอวยไปแต่อย่าเอาไปเปรียบเทียบอย่าพาดพิงถึงศิลปินคนอื่นศิลปินแต่ละคนเขาตั้งใจทำงานของเขาและเขาเต็มที่กับงานของเขารู้ว่าคุณปากพล่อยแต่ไม่คิดจะปรับปรุงปากคุณหน่อยหรอ กรุณาให้เกียรติศิลปินคนอื่นด้วยล่าสุดส่งผลให้บรรดาแฟนคลับเกิดความไม่พอใจแห่ติดแฮชแท็กแฮชแท็กแบนมดดำขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยซึ่งมองว่าการชื่นชมศิลปินไม่ผิดแต่ไม่ควรเปรียบเทียบหรือพาดพิงศิลปินคนอื่นทุกคนเขามีข้อดีมีความสามารถความดิ้นรนและล้มลุกคลุกคลานกว่าจะถึงทุกวันนี้โดยคำว่าก็ยังไม่ได้ขนาดนี้ไม่ควรหลุดออกมาเพราะเส้นทางชีวิตของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันอีกทั้งมองว่ามดดำโดนติเรื่องคำพูดหลายรอบมากและถูกตั้งแฮชแท็กบ่อยเช่นกันแต่ก็ยังเหมือนเดิมซึ่งการพูดต้องมีมารยาทและการให้เกียรติคนอื่น